สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับครูสอพามาเบิง การ ก่อสร้างนะครับ ก่อสร้าง เขื่อนนะครับหรือว่าฝายกั้นน้ำ อยู่ที่บ้านกุดแคนตำบล โนนทองอำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่นเด้อพี่น้องเด้อนะครับ นี่คือบรรยากาศนะครับ เพิ่นกะ นะครับปรับปรุงเพราะว่าน้ำมันเซาะตะลิ่ง นะครับน้ำมันเซาะตะลิ่งแล้วเฮ็ดให้ อ่า มันพังนะครับ อ่าตะลิ่งตะลิ่งมันพังลงนะครับนี่ครับเพิ่นก็เลยสิ น่าจะลาดปูนเทปูนนะครับ เป็นบรรยากาศสดๆเด้อพี่น้องเด้อนะครับ นำภาพมาให้พี่น้องเบิ่งนะครับนี่ครับเพิ่นกำลัง ก่อสร้างมีทั้ง เครื่องจักรหนักนะครับทั้งรถแมคโครทั้งรถ หกล้อรถดัมนะครับนี่ครับ นะฝายกั้นน้ำหรือว่า อ่าริมน้ำเซินเนาะพี่น้อง นะครับหรือว่าเขื่อนนั่นน่ะประตูน้ำก็เว้าง่ายๆเอิ้นง่ายๆ นะครับแล้วก็มีพี่น้องบางส่วนนะครับเพิ่นมาหาปลา จริงๆแล้วน้ำน้ำหลายนะครับพอดีเพิ่นก็ ลดลงนะครับปล่อยลงนี่ครับเพิ่นมาหาปลาเด้อพี่น้องเด้อนะครับ นี่ครับ อ่าเพิ่นมาหาปลานี่กำลังปลดปลากันอยู่ นะครับแล้วก็พู้นครับ ขี่เรือมาก็มีอยู่ฝั่งก็มีนะครับ เพิ่นมายกยอเพิ่นมา หาอยู่หากินนะครับ นี่บรรยากาศสดๆเด้อพี่น้องเด้อนะครับ นำมาให้พี่น้องเบิ่งกัน นะครับ นี่ครับ ประตูน้ำนี่เพิ่นหว่านแหเด้อพี่น้องเด้อหว่านแห นะครับสองคนนี่ครับ เพิ่นหว่านแห นี่เดี๋ยวเพิ่นก็สิไปหว่านอยู่กลางน้ำอีกแล้ว นี่ครับลำเรือลำนี้ก็สิน่าสิมาหว่านแหคือกัน นะครับ เป็นเรือหางยาว นะครับติดเครื่องยนต์พี่น้องนะครับ นี่ครับ พู้นทางหนึ่งพู้นครับอยู่ฝั่งพู้นครับ นี่คือประตูน้ำเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นกำลังก่อสร้างเครื่องจักรบักหลายเลย นะครับ นี่ครับ รอบๆมีก้อนหินก้อนหยัง นะครับ อ่า นี่ นี่ครับเพิ่นเอาเรือมาจอดแล้ว นี่ครับเพิ่นหว่านแห ทางพู้นก็สิเป็นเฮ็ดเป็นเอ่อน่าจะเทปูนนะครับพี่น้อง นะครับเพื่อป้องกันตลิ่งมันพังนะครับ อ่าตลิ่งมันพัง นะครับเอ้านี่เบิ่งอีกเพิ่นสิหว่านแหครับ เพิ่นสิหว่านแห อ่าเซียนแหนะครับ แหเพิ่นหลายผืนเด้อพี่น้องเด้อหลายปาก นี่ เพิ่นสามารถขี่ไปกลางๆได้ หาเบิ่งครับ อ่า หว่านแล้ว นี่นะครับ เอาเบิ่งเพิ่นห้าวขึ้นเบิ่ง เพิ่นสิได้บ่นะครับ ผู้หว่านก็เชี่ยวชาญ ผู้พายเรือก็เชี่ยวชาญเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ เพิ่นเชี่ยวชาญเพิ่นเก่ง นี่ เพิ่นสิล่องไปเรื่อยๆจั่งค่อยๆ ห้าวขึ้นมา ระหว่างเพิ่นห้าวก็เบิ่งเพิ่นยกยอก่อนครับ นี่ครับอยู่เลาะฝั่งนี่ครับ อันนี้เพิ่นเฮ็ด เอ่อ ยกปลาแก้วเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับ นี่ครับปลาแก้วปลา ปลาซิวอ่าวนั่นล่ะเขาเอิ้นปลาแก้ว นะเอาเบิ่งพี่น้องนี่ เบิ่งไปนำกัน อ่ายกครับยกหมานบ่ อ๋อมีอยู่ครับ มีอยู่ บัดนี้บ่หมานปานใด เป็นวิถีชีวิตเด้อพี่น้องเด้อเป็นวิถีพู้นครับซุมหนึ่งเพิ่นก็ เอ่อ น่าจะเบ็ดนะครับ เป็นเซียนเบ็ด นะครับรอบข้าง นี่ครับเพิ่นขนปลาขึ้นมา โอ้นี่ ขนปลาขึ้นมา แบกเป็นเข่งมาเลยครับ ผู้สอนำบ่ทัน <laughs> เพิ่งเห็น เอ้าพี่น้อง ลาทุกท่านไปก่อนโดยภาพนี้เนาะนะครับ ภาพการก่อสร้างประตูน้ำริมน้ำเซิน บ้านกุดแคนตำบลโนนทองอำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่น ลาทุกท่านไปก่อนครับครูสอ นะครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ